วันนี้เราจะทำน้ำยาปลากะทิ น้ำยากะทิปลานี่ค่ะ พริกแกงลงไปเลย ใส่กะทิ เดือดปั๊บเราก็จะใส่เนื้อปลาที่เราตำ แกะเสร็จเรียบร้อย เอาก้างเอาอะไรออกให้เรียบร้อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อปลาใส่ลงไปเลย หัวกะทิผัดกับพริกแกง เนื้อปลาเยอะมากวันนี้ ตัวเป็นกิโล ใส่ลงไปเลย พริกแกงก็ตำเอง ใส่ไปเลย รสชาติเอาเผ็ดๆ รสจัดๆ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่พริกแกงตำ เติมกะปินิดนึง พริกแกง เกลือกะปิ นี่ค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลย